สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีสมาชิกผมนะใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็กดติดตามได้เลยนะครับช่อง YouTube ผมนะ เป็นช่องคืนดักไก่นะครับผมแล้วก็มี คืนดักนกด้วยนะครับผมพังพรอะไรมีทุกอย่างนะลูกค้าสามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับใครที่อยากใช้ อยากซื้อกับดักนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นชุดต่อ ไก่นะครับผมก็ชุดต่อไก่ก็จะมีให้เลือกนะครับผม2แบบนะสำหรับคืนเดี่ยวแล้วก็คืนผีเสื้อ ใครที่ถนัดแบบไหนก็ รับแบบนั้นได้เลยนะครับผมจะมีทั้งสองเลยนะครับผมเลือกที่แบบลูกค้าใช้งานแล้ว ใช้ดีนะครับผมใช้ง่าย นะครับผมนะ ก็ใครที่ยังไม่เคยใช้แบบผีเสื้อหรือว่าแบบบ่วงเดี่ยวก็สามารถลองได้นะครับผมนะสามารถเอาไปลองใช้ได้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูของบ่วงเดี่ยวก่อนนะครับผม ชุดบ่วงเดี่ยวก่อนได้เลยนะครับมาดูกันนะครับผม นี่เป็นชุดบ่วงเดี่ยวนะเป็นลายพรานนะครับผมลายพรานแล้วก็จะมีลาย มีแบบที่ไม่มีลายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลายพรานที่ไม่มีลายก็จะเป็น สีดำประมาณนี้นะ บางลูกค้าก็อยากได้สีดำนะ ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะ อยากได้แบบ ผีเสื้อหรือว่าลายพรานนะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ก็สำหรับ ไก่นะฮะต่อไก่ก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มประมาณธันวานี้เลยนะครับผมเดือนนี้เลยนะครับเดือนหน้า นะ เดือนหน้านะครับผมนะใช้ ของไก่นะส่วนใหญ่เขาเอาไปต่อก็ธันวาถึงเมษานะครับผมนะก็จะเป็นช่วงต่อไก่ นะครับผม 3-4 เดือนนะครับผมนะ บางพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่นะที่เป็น หน้าต่อของไก่นะครับผม โอเคนะนี่ก็เป็นชุดเดียว นะที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็จะเป็นชุดเดียวก็จะมีสีน้ำตาลนะฮะสีใบไม้แห้งนะ สีน้ำตาล นะก็ ห่วงที่เราใช้ก็เป็นห่วงทองเหลืองหลักยาวประมาณ6 นิ้ว5 ถึง 7 นิ้วนะครับมีตัวล็อกพร้อมนะฮะมีตัวล็อกพร้อม นะ มีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ31บ่วงนะครับชุดนี้ N เบอร์70นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ความกว้างของบ่วงที่ประมาณ4 นิ้ว 5นะครับผม4 นิ้ว 5 ถึง 5 นิ้วประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่ ตามหาอยู่นะครับผมก็ สามารถส่งได้เลยนะฮะทุกจังหวัดเลยนะครับผมจะส่งทุกจังหวัดนะใครที่สะดวกโอนก็โอนได้ใครที่ไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ของมีพร้อมส่งนะครับผมของมีพร้อมส่งของมีเยอะนะครับคุณลูกค้าของมีเยอะนะครับผมราคาถูกนะครับผม นะก็แล้วแต่นะแล้วแต่ลูกค้านะครับผมสอบถามก่อนได้นะครับผมนะถ้าถูกใจอะไรยังไงก็สั่งได้เลยนะครับผมมีพร้อมส่งเลยไม่เกิน3วันนะครับของถึงไม่เกิน3วันนะสำหรับใครที่อยู่ภาคกลาง ลงมานะเพราะว่าผมอยู่ปัตตานีนะครับผมอยู่ใต้เลยนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมนะใครที่สนใจก็โทรมาได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ